วันนี้มาติดตั้งถังกรองน้ำนะครับ ภายในโรงงานนะครับ วันนี้หน้างานอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง บริษัท เคมัช อินดัสตรี จำกัด ผู้ผลิตอาหารสัตว์เพื่อส่งออก ได้ไว้วางใจให้ทางเราได้ทำการติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง เพื่อใช้ในระบบเครื่องจักรภายในโรงงานทั้งหมด เนื่องจากหน้างานเป็นน้ำบาดาล จึงเกิดปัญหาเรื่องหินปูนและคราบตะกรัน ซึ่งทำให้เครื่องจักรเกิดการเสียหาย ทางเราได้เดินระบบจากถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร จำนวน สอง ถัง เข้าระบบกรอง จากนั้นได้วางระบบท่อประปาใหม่เข้าในตัวอาคารความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เพื่อนำน้ำที่กรองแล้วเข้าไปเก็บในถังขนาด แปดพัน ลิตร ซึ่งอยู่ด้านในตัวอาคาร
ลูกค้านะครับเลือกเป็นถังกรองอาขนาด สิบหก นิ้วนะครับ เป็นถังจุสารกรอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรนะครับ จำนวน สอง ใบนะครับ ลูกค้าใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ เพื่อใช้ สำหรับภายในโรงงานนะครับ เป็นโรงงานผลิตอาหารสัตว์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะใช้เป็นถังขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับ จำนวน สอง ใบนะครับ สูบน้ำบาดาลขึ้นมานะครับ แล้วมาพักไว้ที่ตัวถังขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร จำนวน สอง ถังนะครับ จากนั้นก็จะมาเข้าตัวถังกรองนะครับ ขนาดจุสารกรอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรนะครับ สอง ใบนะครับ จะเดินท่อเข้าไปใช้ในโรงงานนะครับ ซึ่งเดินท่อใหม่เลยนะครับ ความยาวจากท่อก็ประมาณ เก้าสิบ เมตรนะครับ โดยการใช้แรงดัน จากตัวถังเก็บน้ำนะครับ หนึ่งหมื่น ลิตร นะครับ โดยไม่ใช้ปั๊มนะครับ สำหรับถังที่หนึ่งนะครับ ก็จะบรรจุสารกรองด้วยกัน สาม ชนิดนะครับ เป็นสารกรองแมงกานีสนะครับ สารกรองแอนทราไซต์นะครับ แล้วก็สารกรองคาร์บอนนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องตะกอนนะครับ สารแขวนลอยนะครับ กลิ่นสีคลอรีน สารเคมีต่างๆนะครับ ซึ่งปนเปื้อนมากับน้ำนะครับ ส่วนถังที่สองนะครับ จะเป็นสารกรองเรซินนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องคราบตะกันนะครับ แล้วก็คราบขาว หินปูน ความกระด้างของน้ำนะครับ พอลงจากถังเรซินนะครับ ก็จะมาเข้าสู่เป็นวาล์วตัวนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปที่โรงงานนะครับ
หลังจากทำการติดตั้งเสร็จ ทางเราจะทำการวัดค่าน้ำ เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่ได้นั้นสะอาด ปลอดภัย และพร้อมที่จะนำไปใช้งาน สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ PremiumDrink Store ดอท คอม ช็อปเลย